โจทย์วันนี้ในการคุยของเราก็คือ ขณะนี้เนี่ย
อืม
คุณครูเขามีความทุกข์อะไรอยู่นะในวันนี้ ในปีการศึกษานี้
ค่ะ
ในเทอมนี้ป้าแหววจะขอนำมาแชร์ก่อนนะนี่
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
นะคะป้าแหววก็ไปคุยกับ คุณครูผู้ปกครอง
ค่ะ
นะคะป้าแหววก็ได้ คำตอบมานะคะเกี่ยวกับเรื่องทุกข์ของคุณครูในวันนี้คนที่ป้าแหววไปคุยด้วยเนี่ย นะคะ คนแรกเนี่ยก็คือคุณครูสบาภัยคำเลิศนะคะแหววเรียกป้าแหววเรียกท่านว่าครูบา นะคะ <coughs> ท่านอยู่ที่โรงเรียนปทุมราชวงศา
ค่ะ อืม
อำนาจเจริญ นะคะเป็นสพม.ของอำนาจเจริญกับอุบลราชธานีนะคะ
ค่ะ
ท่านป้าแหววถามว่า คุณครูนะคะว่าวเล่าเหมือนกันนั่นแหละนะคะว่าวันนี้ทุกข์ของคุณครูคืออะไรคุณครูก็บอกว่า คุณครูเป็นคนสอนวิชาคณิตศาสตร์
ค่ะ
ระดับชั้นมัธยม6แล้วก็เป็นคุณครูประจำชั้นมัธยม6ด้วย คุณครูบอกสิ่งที่เป็นความทุกข์ของท่านขณะนี้ก็คือ
อืม
เราจะวัดผล กันอย่างไรนะ ให้ได้สภาพจริง
อืมอืม
นะคะจะวัดผลยังไงให้ได้สภาพจริง ในบริบท ของวันนี้โควิดระลอก3เนี่ยที่การจัดการศึกษาเนี่ยมัน
ค่ะ
blended มีทั้งส่วนใหญ่ก็จะเป็นออนไลน์ นะคะจะทำยังไงนี่คือสิ่งที่คุณครูให้มานะคะเราก็
อืม
แล้วป้าแหววก็ถามลึกลงไปอีกนิดนึงว่า แล้ว ที่เราเคยทำกันมาเดิมอะนะคะเราทำยังไงนะ แล้ววันนี้มีอะไรที่มันจะทำไม่ได้ นะคะคุณครูก็แบ่งปันให้กับป้าแหววว่าอย่างในสถานการณ์ของคุณครูเองในวิชาคณิตศาสตร์ม.6
ค่ะ
เนี่ยคุณครูก็ว่าบอกปกติเนี่ยนะคะในการประเมินการเรียนรู้ของเด็กโดยเฉพาะประเมินผลสัมฤทธิ์การเรียนรู้ของเด็กและที่เราจะเอามา <coughs> นะคะรายงานว่าผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนคณิตศาสตร์ม.6 ของเด็กเนี่ยผลลัพธ์การเรียนรู้เนี่ยมันเป็นผลลัพธ์ที่มีคุณภาพ ระดับ 4.0 3.5 3.0 2.5 ไล่ลงมา
ค่ะ
7 ระดับเนี่ย นะคะ
อืม
คุณครูก็มีการแบ่ง นะคะคะแนนเนี่ย นะคะเหมือนกับแบ่งสารสนเทศที่สำคัญเนี่ยนะคะตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้นะเพราะว่าวัตถุประสงค์การเรียนรู้ของทุกวิชาใช่ไหมคะก็ต้อง
ค่ะ
K S A จำได้ไหมความรู้
ค่ะ
ทักษะ
อืม
หรือความสามารถนะคะแล้วก็ คุณลักษณะ นะคะทัศนคตินะคะพฤติกรรม
ค่ะ อืม
ที่เป็นคุณลักษณะทั้งหลายทั้ง3ส่วนเนี่ยคุณครูก็ได้สำหรับความรู้เนี่ยคุณครูนะคะก็ได้มีการสอบ midterm กับ final ก่อนหน้านี้
อืม
นะคะ midterm ก็ประมาณ
อืม
20% final ก็ประมาณ 30% แล้วก็เป็นมหกรรมที่สำคัญโดยเฉพาะเด็กม.6 เนาะนะคะ
อืม
จะต้องมีวินัยมีการเตรียมความพร้อมอะไรมากทีเดียว รวมทั้งการแจ้งเรื่องถึงผู้ปกครอง
ค่ะ
ส่วนที่2เนี่ย นะคะ <coughs> จะเป็นเพราะอันที่1เนี่ยที่เป็นความรู้จะวัดด้วยข้อสอบ
ค่ะ
นะคะ midterm final อีกส่วนหนึ่งที่เหลือเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ นะคะเก็บข้อมูลระหว่างทางก็มีตั้งแต่ผลงาน
อืม
นะคะมีตั้งแต่
ค่ะ
<coughs> ที่จริงอันที่หนึ่งที่คุณครูเขาพิจารณาก็คือเรื่องของการมีส่วนร่วม
อืม
นะคะคุณภาพของการ <coughs> ปริมาณการมีส่วนร่วมคุณภาพของการมีส่วนร่วมการเป็นกัลยาณมิตรของเพื่อนๆอะไรเงี้ยนะคะร่วมมือช่วยเหลืออะไรเงี้ยนะคะอันที่สองเนี่ยก็เป็นเรื่องของ แบบฝึกหัด
อืม
นะคะการทำงานในเรื่องแบบฝึกหัดความรับผิดชอบการส่งงานอะไรต่ออะไรแบบนี้ การ นะคะตั้งใจสื่อสารกับครูส่วนที่3เนี่ยก็เป็นเรื่องของผลงาน
อืม
แล้วก็การนำเสนอผลงาน ในห้องเรียนนะคะอันนี้ก็คือสิ่งที่เคยทำมานะคะซึ่งพอมาถึงเป็นออนไลน์เนี่ยตัวที่จะมีปัญหามากเลยเนี่ยก็คือแล้วเราจะ
อืม
วัดความรู้ความเข้าใจ นะคะ กลางภาคได้ยังไง
ค่ะอืม
เนี่ยเพราะว่ามันจะสอบไม่ได้แล้วนะคะ
ค่ะ
ก็เลยมีการคุยกับคุณครูว่าถ้าเราไม่ midterm ถ้าเราไม่สอบเราจะทำยังไง เราทำรูปแบบอื่นได้ไหม
อืม
นะคะก็ช่วยกัน
ค่ะ
คิดกันไปนะคะก็ว่าที่จริงเนี่ยเราอาจจะต้องหันมาถามว่าที่เราสอบเนี่ยจุดประสงค์ของการสอบ midterm คืออะไร เพราะเราอยากจะรู้ว่า
อืม
องค์ความรู้ คณิตศาสตร์ม.6 ที่เราให้เด็กไปเนี่ย พอเดินทางไปแล้วครึ่งเวลาเนี่ยคือ10สัปดาห์แล้วเนี่ย
อืม
นะคะสมมุติเรามี4บทเรียนเงี้ยนะคะมี4หน่วยการเรียนรู้เนี่ยสอนครึ่งแรก2หน่วยการเรียนรู้เราอยากที่จะนะคะเข้าไปเรียนรู้เข้าใจว่าเด็กแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
และทุกๆคนเนี่ยมีความรู้ความเข้าใจ
ค่ะ
ในองค์ความรู้ของคณิตศาสตร์นะคะ2หน่วยการเรียนรู้แรกเนี่ย
อืม
อะไรที่เข้าใจแล้ว เข้าใจแบบอย่างยอดเยี่ยมแล้วเข้าใจปานกลางนะคะเข้าใจนิดเดียวยังไม่เข้าใจเลยเนี่ยเขาเข้าใจไปถึงไหนเพราะฉะนั้นการพูดจริงๆก็คือ การประเมินกลางภาคเนี่ย
ค่ะ
ต้องทำ ไม่ทำไม่ได้
อืม อืม
เพราะจะเป็นการประมาท
อืม
นะคะเพราะฉะนั้นเวลาล่วงเลยไปเนี่ยเราต้องมีสติที่จะรู้ว่า นะเรานำเด็กไปเนี่ยตกลงมีใครตามเรามาบ้างหรือเปล่าเด็กได้เรียนรู้ไหมนะคะอันนี้จะต้องทำแต่รูปแบบการทำอาจจะทำได้หลายรูปแบบนะคะ
ค่ะ อืม อืม
อันนี้ก็อันที่หนึ่งที่ป้าแหววได้จากคุณครูแล้วเราก็ช่วยกันคิดเอ๊ะมันอาจจะเป็นรูปแบบของให้เด็กทำรายงานความรู้ของเขาไหมนะคะแล้วก็ให้เด็กเอารายงานความรู้ตรวจเช่นทำตำราเล่มน้อยของ10 อาทิตย์ที่ผ่านมาว่าเราได้เรียนรู้อะไรแล้วเอาตำราเล่มน้อยนี่มาส่งครูคุณครูก็ตรวจแต่ละคนนะคะก็จะได้รู้ว่าเด็กเขารู้อะไรอะไรที่คลาดเคลื่อนอะไรที่หายไปอะไรที่ต้องนะคะเติมเต็มเข้ามาแล้วคุณครูก็มีช่วงเวลาเหมือนกับสอบออรัลน่ะ
ค่ะ
แต่นี้คุณครูคนที่สองเนี่ยก็คือคุณครูก้องนะคะอยู่โรงเรียนปทุมราชวงศาเช่นเดียวกันนะคะคือคุณครูพีรวัฒน์พันสุวรรณคุณครูสอนศิลปะ
ค่ะ อืม
นะคะ แล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของทัศนศิลป์เรื่องการวาดภาพการปั้นการถ่ายภาพเนี่ยแล้วคุณครูก็สอนม.2 กับม.6 ป้าแหววก็ถามเรื่องเนี่ย คุณครูก็บอกว่าทุกข์ในใจครู
อืม
นะคะโอ้อันนี้ครูก้องนี่มาแปลกเลยคือทุกข์ในใจครูเนี่ยก็คือว่าเอ๊ะทำยังไงจะไม่ให้เด็กหลุดลอย นี่
อืม
ไม่ใช่เป็นทุกข์เกี่ยวกับเรื่องการวัดและประเมินจริงก็อาจจะเป็นนะคะ
อืม
คุณครูบอกว่าสิ่งที่ผมเป็นทุกข์ที่สุดก็คือผมจะต้อง ทำทุกวิถีทางที่จะไม่ให้ลูกศิษย์ของผมเนี่ยหลุดลอยไปไหน
อืม
โอเคบอกโอ้แล้วคุณครูทำยังไงคุณครูทำทุกรูปแบบนะคะถ้ารู้ว่านะคะนักเรียนไม่อยู่กับเราเนี่ยคุณครูจะตามหาเด็กทุกรูปแบบ นะคะ
อืม
แล้วก็เวลาที่ คอนเนคกันทางอะไรเนี่ยคุณครูก็จะอยากรู้อยากเห็นหน้าเด็กก็จะมีวิธีการต่างๆแล้วสำหรับ midterm เนี่ยคุณครูก็ใช้ชิ้นงาน
ค่ะ
นะคะอย่างชิ้นงานของคุณครูก็เป็นชิ้นงานการถ่ายภาพ
อืม
โจทย์ของคุณครูน่ารักน่ารักนี่คุณครูให้เด็กเนี่ยนะคะเนื่องจากช่วงนี้เด็กไม่ต้องไปไหนเนี่ยให้เด็กเนี่ยไปหา
ค่ะ
unseen
อืม
unseen ของสิ่งรอบตัวเด็กจะที่บ้านหรือจะที่ชุมชนเลยก็ได้ นะคะแล้วครูก็เลยถามบอกแล้วที่ประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยไปบอกโอ้โหอาจารย์เด็กเนี่ยนะคะถ้าเขาคลิกปั๊บเนี่ย unseen moment ของเขาเนี่ยแบบ very vital อะนะคะแบบมีชีวิตเป็น
อืม
living moment อะมันไม่ใช่แค่ภาพอะ
อืม
มันเป็นภาพแห่ง
ค่ะ
living moment อะซึ่งแบบสุดยอดเลยนะคะ
อืม อืม
โอเคอันนี้ก็เป็นชิ้นงานเนาะโอเค
ค่ะ
คนที่สามที่ป้าแหววไปคุยด้วย นะคะก็คือคุณครู
ค่ะ
คุณครูหยิน นะคะคนที่3นี่คือคุณครูหยินคุณครูหยินนี่คือคุณครู
ค่ะ
พรชพัฒน์ โสธยาคมแห่งโรงเรียนสวนกุหลาบเอาว่าครูหยินนะคะมีความทุกข์อะไรบ้างในการสอบอะไรเงี้ยโอ้ปรากฏว่าเนื่องจากครูหยินก็จะบอกว่า ป้าแหววบริบทของแต่ละโรงเรียนมันจะไม่เหมือนกันหรอกนะสำหรับเด็กโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยในแง่ของความพร้อมนะคะของ equipment ของอะไรแล้วก็ระบบการจัดการเรียนการสอนแล้วโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยเขา PLC เข้มแข็งนะคะมันเขามีการเตรียมการอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะวันนี้คุณครูแบบค่อนข้างนะคะพัฒนาบทเรียนไปได้อย่างดีแล้วเนี่ยนะคะ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ครูหยินจะเป็นทุกข์อยู่ขณะนี้นิดนึงก็คือว่าการช่วยให้ นะคะการช่วยให้การ
อืม
ประเมินกลางภาคเนี่ย มันถูกต้องตรงจริงเหมือนกันเลยกับครูบาเมื่อกี้นี้
อืม
นะคะคืออยากให้ว่าสิ่งที่เราประเมินเด็กเนี่ยถูกต้องตรงจริง
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นวิธีการและครูหยินเนี่ยนะนอกจากสวมหมวกนะคะของการเป็นคุณครูสอนคณิตศาสตร์ม.3 แล้วคุณครูยังสวมหมวกเป็นหัวหน้าระดับชั้นด้วย แล้วโรงเรียนสวนกุหลาบเนี่ยเป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ม.3
อืม
นี่มีตั้ง12ห้องเรียนนะมีคุณครูสอนม.3 ตั้ง20กว่าคนนะแล้วมีวิชาที่เด็กม.3
อืม
เรียนเนี่ย40กว่าวิชานะนี้ เพราะทุกวิชาต้อง
40 ค่ะ
ประเมินกลางใช่ไหมเพราะแล้วก็ไม่สามารถจะมาจัดมหกรรมสอบอันนั้นได้เนี่ยทำไง
ค่ะ อืม
นะคะเอาอันนี้ป้าแหววก็ได้เรียนรู้จากครูหยินนะคะจากครูหยินเนี่ยป้าแหววได้ประโยชน์มากเลยเกี่ยวกับเรื่องการสร้างสภาพแวดล้อมอำนวยการช่วยให้คุณครูนะคะเกิดการคิด
อืม อืม
การร่วมกันคิดร่วมกันกระทำเพื่อช่วยให้การประเมินกลางภาคเนี่ยถูกต้องตรงจริงแล้วก็ช่วยเป็นลักษณะของการช่วยให้นักเรียนเนี่ยได้อาศัยการประเมินเนี่ยเป็นกิจกรรมการเรียนรู้ด้วยคือ
ค่ะ
อันแรกเลยคือโรงเรียนเนี่ยเขาจะมีการประชุมระดับออนไลน์กันอยู่เป็นสม่ำเสมอครูหญิงก็ขอให้คุณครูทุกคนเนี่ยเลือกนะคะว่าการที่จะประเมินกลางภาคจะใช้ รูปแบบไหน นะคะแล้วก็เมื่อไหร่
อืม
นะคะในรูปในลักษณะไหนแล้วก็ให้ทุกคนเขียนตรงนี้ตามซึ่งทุกคนทั้ง20กว่าคนเนี่ยเขาเชื่อใจว่าแต่ละคนน่ะจะออกแบบ การประเมินตัวนี้ได้เหมาะสมที่สุดตรงจริงกับเด็ก30 40 คนที่เราสอนเขาอยู่เนี่ยนะคะเพราะคุณครูทุกคนก็จะบอกมาว่าวิชาฉันจะประเมินอย่างไรเมื่อไหร่ นะคะในรูปแบบไหน แล้วทำไงต่อรู้ไหม
อืม
คุณครูทางระดับก็จะได้เห็นรูปแบบของกันและกัน
ค่ะ
และขณะเดียวกันคุณครูประจำชั้นนะคะก็จะเอารูปแบบของตัวเองเนี่ยสื่อสารถึงผู้ปกครอง
อืม
เพื่อช่วยให้ผู้ปกครองเนี่ยได้เข้าใจ นะคะได้รู้ได้เข้าใจและจะได้นะคะเข้าถึงและก็ช่วยกันสร้างความพร้อมให้กับเด็ก เพราะฉะนั้นคุณครูกับผู้ปกครองเนี่ยก็ผู้ใหญ่สองคนน่ะ
ค่ะ อืม
กัลยาณมิตรสองคนเนี่ยก็จะร่วมมือรวมพลังกันในการที่จะอำนวยการช่วยให้เด็กเนี่ยมีความพร้อมในการที่จะไม่ประมาทที่จะมาทบทวนบทเรียนนะคะตรวจสอบชิ้นงานแล้วก็เตรียมที่จะเข้าสู่สถานการณ์ของการสะท้อนความจริงความดีความงาม
ค่ะ อืม
นะคะผ่านการประเมินตัวนี้ของคุณครูค่ะอันนี้คือที่ป้าแหววได้เนาะนะคะเพราะฉะนั้นทุกข์ของคุณครูขณะนี้ก็คือนะคะทุกอันที่หนึ่งเนี่ยก็คือว่า
ค่ะ ค่ะ
จะประเมินกลางภาคเนี่ย นะให้ถูกต้องตรงจริงได้ยังไงสอง
ค่ะ
ถ้าไม่สอบ midterm แล้วจะทำยังไงใช้วิธีอะไร
อืมอืม
นะคะสามวิธีอื่นๆมีอะไรบ้าง
ค่ะ
สี่แล้วเราจะนะคะสื่อสารกับผู้ปกครองช่วยให้ผู้ปกครองร่วมมือรวมพลังเป็น collaborative learning team กับนักเรียนในการเตรียมความพร้อมและก็คุณครูครั้งนี้ได้ยังไงอ๋อข้อสุดท้าย ที่มาด้วย
ค่ะ
ก็คือเกี่ยวกับเรื่องของ เกณฑ์น่ะคือสุดท้ายเนี่ย
ค่ะ
นะคะการที่เพราะว่าอยากให้มันถูกต้องตรงจริงเพราะฉะนั้นคุณครูก็รู้ว่าทุกอีกอันหนึ่งคุณครูก็คือมันต้องตัดสินแล้วก็ผลการตัดสินเนี่ย นะคะมันเป็น มีผลกระทบกับชีวิตเด็กเยอะมาก
อืม